ได้รับรางวัลแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ ได้รับรางวัลแล้วค่ะ
มา
อุ้ย เอาไหมทุกคน
เห็นหน้าตัวเองแล้วตกใจ
ถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อน
อ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจ
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
ลิงลิงลิง
ไปยังไปนะคะ โอเค
ไปยังไปยังไป
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะวันนี้รับรางวัลอะไรเอ่ย
ก็ได้รับรางวัล 50 INFLUENTIAL PEOPLE ค่ะ ทั้งคู่เลย
เราได้รับอะไรคะ
เป็นรางวัลเดียวกันค่ะ
อ๋อเป็น
รางวัลเดียวกัน
เป็นไงบ้างคะกับการได้รับรางวัลความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกเหรอคะ ตื่นเต้นมากวันนี้คนเยอะมาก แล้วก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
อันนี้เป็นรางวัลแรกไหม หรือว่า
อันนี้น่าจะเป็นรางวัล ถือว่าเป็นต้นๆแล้วกันค่ะเป็นรางวัลต้นๆที่เราได้รับค่ะ เพราะว่าซีรีส์ใจซ่อนรักเพิ่งจะ on air ไปแล้วก็ นี่เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่มีแรงทำงานอีกต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ แล้วก็ช่องสามแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ คอย supporting us แล้วก็ทำให้พวกเรามาถึงตรงนี้ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นการออกงานคู่กันเดินพรมแดงด้วยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
โหหลิงตื่นเต้นมาก
คนนี้ตื่นเต้นมาก
ยังตื่นเต้นเหรอคะพี่หลิง
ตื่นเต้น
ต้องหาเรื่องชวนคุยไม่หยุดตลอด 2-3 ชั่วโมง เพราะว่า เขาตื่นเต้นจริงๆเขาตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบ
คนเยอะนิด
คนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็น คือหลิงไม่ได้ออกงานแบบนี้นานแล้ว ค่ะก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงก็โชคดีที่มีน้องออมคอยช่วย แล้วก็เมื่อกี้ อ๋อ ก็รู้สึกว่า ดีใจที่ได้มา ใช่
ดีใจที่ได้มาเหมือนกันค่ะ
น้องออมทำยังไงให้พี่หลิงหายตื่นเต้นคะ
หนูชวนคุย108มากพี่ คือหนูชวนคุยจนไม่รู้จะชวนเรื่องอะไรแล้วอ่ะ
ครับ
แบบสร้อยเธอสวยนะ
เออ
ชวนคุยไปหมด
มีอะไรติดหน้าเราหรือเปล่า
เออแล้วเป็นไงคะอาการตื่นเต้นเราลดลงบ้างไหมคะ
ไม่รู้ต้อง
หรือตื่นเต้นกว่าเดิมคะพี่หลิง
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
พอน้องชวนคุยแล้วเราคุยตอบโต้ยังไงไหม
เราก็คุยด้วย <laughs> คุยด้วยอยู่แล้วค่ะ
มีอยู่ดีๆยิ้มแปลกด้วย
อืม
อยู่ดีๆยิ้มแปลกๆใส่งง
คือเหมือนแบบตื่นเต้นจนยิ้มยิ้มไม่
เป็นอะไร
อ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
ม
ก็เลย ต้อง ให้น้องออมช่วยนิดนึง
อ่าอ่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องของแฟนมีตเป็นไงบ้าง
ขออนุญาต ไปแฟนมีต เป็นไงบ้างคะ
ก็ ฟิลิปปินส์
ศิลปินล่าสุดค่ะ ก็ดีใจมากแฟนๆฟิลิปปินส์ก็คือต้อนรับเราอย่างอบอุ่น แล้วก็รู้สึกว่าเขา enjoy ไปกับเรามากๆ รู้สึกดีใจที่มีโอกาสไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นเหมือนกันเราก็รู้สึกว่า เป็น เหมือนครั้งนี้เราคงเลือกเพลงที่แบบทุกคนสามารถร้องตามได้เป็นครั้งแรกที่แบบได้ยินเสียงแบบคนทั้งฮอลล์ร้องเพลงไปพร้อมกับเรา มันทำให้แบบเหมือน energy ในฮอลล์มันเยอะมากแล้วเราก็มีความสุขไปกับแฟนๆด้วย
เป็นไงบ้างคะ moment วันนั้นเราปลื้มปิ่มมากน้อยแค่ไหนคะเห็นแฟน
ปลื้มปริ่มไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนเราก็ปลื้มปริ่มหมดค่ะแบบแฟนๆก็คอยต้อนรับเราแบบเต็มฮอลล์ทุกทุกประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะ
โดนตกไปเยอะไหมคะ
เริ่มตกคืออะไร
ต้องโดนตก
ตกคืออะไรคะ
ตกแบบว่าทำให้ชอบ
ๆชอบแฟ
ทำให้ชอบ ตกหลุม
น
ตกหลุมรัก
รักทำให้
ๆตกหลุมร
แฟนๆตกหลุมรัก
เออัให้มีคนมา
ก
อืม
ชอบเราเยอะขึ้น
อ๋อ โดนตกเหรอ
ก็ต้องดูยอด engage เหรอ ต้องดูอะไร
เออ
เสียงตอบรับความ
เสียงตอบรับ
อ๋อ
กระแส
สนามบิน
ตอบรับกรี๊ดแรงกรี๊ด
ฮือฮา
สนามบิน
อืม
สนามบิน
แฟนคลับมาต้อนร
ก็คนเยัอะค่ะ
บ
ใช่
อืม เดี๋ยวมี plan ต้องไปประเทศไหนยังไงอีกบ้างคะ
ตอนนี้เหรอคะ มีที่จีนค่ะ
อืม
ที่หนึ่ง
เรามีเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างกับ
เราก็คือทุกๆทุกๆ fan meet เราก็จะเตรียมเพลงที่เราแบบตั้งใจมีความหมายมอบให้กับแฟนๆอยู่แล้วค่ะ ใช
อืม่ อย่างนี้หลิงจะได้ร้องเพลงภาษาจีนให้แฟนๆฟังเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะจริงๆ fan meet ฮ่องกงกับมาเก๊าหลิงร้องกวางตุ้งไปแล้วส่วนฟิลิปปินส์ร้องเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
จีนเราก็ต้องร้องเพลงจีนแล้วแหละ
อืม
เออ
ใช่ค่ะ
เตรียมไว้หลายเพลงไหมคะน้องหลิง
มีเรื่องเลือกไว้บ้างค่ะที่แฟนๆน่าจะชอบ
อืม อืมน้องออมล่ะ
หนูเหรอ
เพลงจีน
จะเป็นอะไรใหม่ๆนะ
เย
ถ้าร้องเพลงจีนจะเป็นอะไรใหม่ๆ
้
ก็ต้องคอยดูค่ะ ว่าออมจะร้องเพลงอะไร ภาษาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับโชว์เหรอคะ
สำหรับโชว์ก็ ต้องเก็บไว้ก่อน ต้องอุบไว้ก่อน
แฟน meet เดี่ยวที่จีนนี่ fan meet เดี่ยวที่จีนนี่ตื่นเต้นไหมออกเดี่ยวเลย
ตื่นเต้นค่ะ เพราะปกติเรารู้สึกว่า เราจะไม่ตื่นเต้นถ้าเรามีเพื่อนอยู่ แต่ว่า พอไปถึงจุดนั้นแล้วมันต้องเดี่ยวอ่ะ มันก็เลยกังวลใจนิดนึง ต้องยอมรับว่าครั้งนี้กังวลจริงๆว่าแบบ จะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสำหรับหนูเหรอจริงๆก็ถือว่ากลับบ้านหนูละกันก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไหม ก็อาจจะทุกๆครั้งที่ก่อนขึ้นเวทีหนูก็ตื่นเต้นอยู่แแล้วแต่ว่าคือบ้านหนูหนูก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นมาหน่อยค่ะ
รับบทเป็น CEO แล้วล่าสุด
โอ้ย CEO Always Wonder ค่ะ
Always Wonder
ก็ฝากด้วยนะคะชุด Always Wonder นะคะ สามารถติดตามได้ทาง IG Always Wonder แล้วก็กดสั่งซื้อได้ทางพูดได้ปะ <laughs> Line นะคะ Line Shop ค่ะ
อืม
มีเสื้อมีหมวก มีกระเป๋า มีกระติกน้ำ
ใช่ค่ะ เอาใจช่วยให้ทุกคนชนะ Top Spender คนนี้ให้ได้นะคะ
เออนี่แน่นี่แน่
ขิงกันแบบนี้เลยเหรอคะเอาสิ
ต้องทำแบบไหนต้องทำแบบไหน
ก็อยู่แล้วหนูได้ใส่ก่อนคนอื่นนะพี่
เออ
เอาสิ
อันนี้ขิงใช่ไหม
นิดนึงพี่
อันนี้แจ้งให้ทราบค่ะ
อ๋อแจ้งให้ทราบ
อ่า
ก็อยากขิงค่ะ
เออก็คนแรกเฉย
ก็คนแรกเฉยๆ ก็แค่อยู่เต็มไอจีเลยก็แค่นั้นก็ขิง
ๆ
อันนี้ต้องจ่ายค่าพรีเซนเตอร์ด้วยไหมคะพรีเซนเตอร์แบรนด์ใส่ชุดใส่อะไรนี้
เปล่าเขาต้องเป็น top spender เขาต้องซื้อกับเรา
ใช่
โอเค
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ
ค่ะ
เอามา
มานี่มา
ขอไปก่อน
ไปค่ะ
ไปพร้อมๆกัน ไปพร้อมๆกัน
จะได้ทีเดียวแม่
ไปพร้อมๆกัน
พี่หลิงพี่หลิงดึง นี่เกินไปรอบนึงแล้ว
โอเคไหมจ๊ะ โอเคบ่จ้า อ่ะ เดี๋ยวขอขยับถอยหลังนิดนึงนะคะ
ถอยหลังนิดนึงค่ะ
มา
มา
กล้องนี้นะคะขอ moment หน่อยนะ
ปิดท้ายจ้ะสามคน
หนึ่งสองหนึ่งสองน่ารักน่ารักหน่อยค่ะ
สาวสาวสาว
น่ารักหน่อยค่ะน่ารักหน่อยค่ะมามามาหนึ่งสองสามเออดีค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วบอกนะ
เป็นอะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆ
อย่าได้กล้องเดียวนะอย่าได้กล้องเดียวนะ
เออเออเออเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เป็นอะไรใหม่ๆ
อย่าได้กล้องเดียวนะอย่าได้
เป็นอะไรใหม่
ไปค่
กล้องเดียวนะ
ๆ
ะ
โอเค
ขออีกรูปนึงนะ
โอเค กล้องของหน่อย เพลงเอสเปรสโซ่ที่ออมร้องเนี่ยไวรัลมากเราดูแล้วเราเป็นไงบ้างคะ
แรงมากรู้ไหมว่าเรามีซาบีน่าน้อง
สาวสาวเสร็จยัง
ว้า ย
ยังไม่ได้มี
เจ้าของไวรัลเนี่ย
reference ชอบเพลงของซาบีน่า
มาขอภาพนิ่งพี่ก่อนแป๊บนึงนะมาหนึ่งสอง